สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องไทเลยจะพามาชมบอนสีและแบ่งปันบอนสีนะคะ ก็จะมีเนี่ย ทศกัณฐ์ กัดสีมาแล้วนะคะค่าจัดส่งเหมา50 บาทนะคะเรามีเคอรี่ปลายทางรับยอด300ส่งฟรีนะคะ ทศกัณฐ์ไปแล้วในมั่นปืนยาวก็มาแล้วนะคะ ในมั่นปืนยาวก็มาแล้ว มีต้นใหญ่กว่านี้อยู่นะ คะ ไปดูตู้อื่น นี่ไง ในมั่นปืนยาวที่ว่าต้นใหญ่ สูงแล้วนะคะเกือบไม้บรรทัดแล้วกัดสีแล้วด้วยนะคะกวนอิมเราเหลือนิดเดียวนะคะ ถ้าต้องการจริงๆก็ทักมานะคะ แต่ว่าเท้าสหัสเดชานี่ก็สูงอยู่50 บาทนะคะ ราตรีประดับดาว50 บาทพริกกับเกลือ หงสุวรรณนะคะแต่ละแม่กุสุมาเรามี2แบบคือเราได้มาในนามแต่ละแม่กุสุมาก็แบบใบกว้าง ก็แบบใบแบบนี้นะคะ เท้าจันทชุนบนป้ายนี่ป้ายสวยมาก50 บาทรีบทักนะคะเดี๋ยวหมดก่อน อันนี้ชินบัญชรต้นนี้กัดสีมาแล้ว สวยนะคะ ชื่อเป็นมงคลเป็นคาถา50 บาทเช่นกันอันนี้จะสังเกตว่ามันคล้ายกันเลยแต่มันมีอยู่2อันนะคะ ก็คือ เมืองหนองคาย นี่น่าจะเป็นเมืองหนองคาย สีชมพูแล้วก็ จังหวัดหนองบัวลำพู หาความแตกต่างนะคะรับไปทั้งสองต้นเพื่อไปเปรียบเทียบความแตกต่างนะคะ พฤษภาคมค่ะ50 บาทพระโมคคัลลานะ50 บาทบนป้ายของเราใบกลมพระนคร พระนครนางเอกตลอดกาลนะคะ50 บาทไก่สุดสงวนกัดสีมาแล้วกัดข้างในออกมานะคะ50 บาท นางสวาหะนะคะแม่หนุมาน50 บาทธาตุบางแก้วเราเยอะมากนะคะ หนุมานออกศึกเนี่ย ใบมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะมีรูมีพูนอย่างเงี้ยถ้าสนใจรับจริงๆก็ทักมานะคะ50 บาททองพันช่างม่วงมงคล ชื่อเป็นมงคลนะคะ50 บาท ก็จะมีเจ้าจักรพรรดิ ก็ด่างแบบเนี้ย นะคะ50 บาท มีร่อนทองเหลือ3ต้นนะคะ50เหมือนกันหมดทุกกระถาง นางกิรินีมี2ใบ เดี๋ยวหลอดใหม่ก็ออกมานะคะรู้สึกว่ามีกระถางเดียว50 บาท มันต้นใหญ่เร็ว เราก็เลยไปใส่ไซส์ใหญ่นะคะ กระถางไซส์ใหญ่ มิตรไมตรีเนี่ยมีต้นเดียวเหมือนกัน ถ้าไม่รับนี่ เดี๋ยวช่องไทเลยจะเอาไปใส่กระถางใหญ่นะ งามวงวานต้นนี้ก็ใหญ่มาก มีน้องเขาด้วย นะคะ เอาต้นใหญ่ไปเลยเนาะ50 บาท ได้มาในนามพญาขอมนะคะ50 บาท นะคะ ได้มาในนามไหนก็ขายในนามนั้น มนสวรรค์50 บาทนะคะม้ากันทกะบอลโชกระดูก ขุนศรีโคชคง ก็คือได้มาในนามไกรทองประเสริฐนั่นแหละ แต่เขาจะเป็นขุนศรีแล้วเขาไม่อยากเป็นไกรทองนะคะ หนุมานขัดสมาธิ กัดมาละ50 บาทนะคะ ก็จะมี สีมหาโพธิ์ นะคะ ราหูอมจันทร์เหลืออยู่กระถางหนึ่งเมื่อไหร่จะออกเนาะราหูอมจันทร์ อะไรนะทรัพย์เศรษฐี50 บาท ชายชนบอกเลยว่าป้ายบ้างไม่ป้ายบ้างนะคะมี4 ใบป้าย2 ใบประมาณนั้นนะคะ50 บาท นี้ดูตัวอย่างนะคะได้มาในนามอินทรชิตแต่เขากัดอย่างเนี้ย คล้ายสุรเสนไหมนะคะพิจารณาเอา50 บาทนะคะ บ่อเงิน50 บาทค่ะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สวยนะคะ สวย พระพันวษา50 บาท มาตู้นี้บ้างไก่ฮาวายน่าจะส่งได้อยู่ ไม่กี่ต้นนะคะ50 บาทต้นสูงมากเราไม่ส่งนะคะแจ้งไว้เลย นะคะ เดี๋ยวจะหาว่าช่องไทเลยโกหก แล้วมีบอนสตรอเบอรี่สตาร์บอนจีน นะคะ50 บาทเช่นกัน มีตัวเดียวนั่นแหละที่ทำจำนวนเพราะหัวเขาอ่ะจะเน่าก็เลยผ่าซะเลยนะคะ อันนี้เหลืองกันตนา50 บาทสวยแล้วนะคะ 2-3 ใบแล้วนะ นางไหมก็จะส่งต้นที่พอส่งได้นะคะ50 บาทแต่ไม่ใช่ต้นเล็กเลยนะ หนุมานจองถนนเราทำจำนวนไว้เยอะเลย50 บาทแต่ละแม่กุสุมาอยู่ฝั่งนี้ก็มีนะคะ50 บาทเดือนจันฉายไม่ใช่เดือนฉาย จันฉายนะคะฟอร์มกอแต่กอดี50 บาท นางเสือดาวเหลืออยู่กระถางเดียว เอาไปยัดใส่ไซส์8หมดละนะคะ อันนี้ดาวเพียงดินก็เหลือนะคะ นางเกาสุริยาก็กระถางเดียวแต่ไม่ค่อยสวยรอสักหน่อยก็ได้ค่อยทักมานะคะ50 บาท ประมาณนี้นะคะ ท่านใดสนใจก็ ทักแชททักไลน์เบอร์โทรนี้นะคะ 0819971219 นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังสวัสดีค่ะ